ที่ก่อเหตุยกพวกตีกันนะครับนี่ฮะ
ครับ
วัยรุ่นกลุ่มซอยเด็กมหาวงกับซอยโรงเหล็กนะครับนี่ครับก็
ครับ
แล้วก็ไปตีกันในโรงพยาบาลไปทำร้ายแพทย์หญิงคนหนึ่งแล้วก็บุคลากรทางการแพทย์
ครับ
นะครับก็ เมื่อเหตุเกิดเมื่อ2 วันก่อนเนี่ยนะครับ
ครับ
ความคืบหน้านะครับตอนนี้ครับพนักงานสอบสวนสภ.ไหนนะเป็นการบูรณาการร่วมกันนะครับของสภ.สำโรงใต้
ครับ ครับ
นะครับร่วมกับทางจังหวัดสมุทรปราการเนี่ยนะครับก็เปิดเผยนะครับบอกว่า
ครับ
ตอนนี้นะครับ สามารถที่จะจับกลุ่มคนร้ายเนี่ยเดิมเนี่ย11 คนมามอบตัวนะครับตอนนี้มามอบเพิ่มอีก4 คน รวมแล้ว15 คน
ครับ
นะครับมอบตัวแล้วทั้งหมด15 คนมีทั้งผู้หญิงผู้ชายครับจับหมดฮะพนักงานสอบสวนก็ สอบสวนเรียบร้อยนะครับแล้วก็คุมตัวผู้ต้องหาทั้ง15 คนนะไปส่ง ฝากขังผลัดแรกที่ศาลจังหวัดสมุทรปราการนะคัดค้านการประกันตัวนะครับนี่
ครับ
15 คนนะฮะ นายแฮกครับอัตพลนะฮะ นายแฮกอัตพลที่เป็นต้นเรื่องเนี่ยนะฮะ
ครับ
ให้การรับสารภาพนะครับบอกว่า สาเหตุที่เดินทางไปซอยโรงเหล็ก จุดเกิดเหตุ
ครับ
อันเนื่องมาจากว่าต้องการนำเอายาบ้า10 เม็ด ไปแลกกับสว่านไฟฟ้ากับคนรู้จักในซอยนั้นฮะปมเหตุมาจาก ยาบ้า10 เม็ด มันจะเอายาบ้าไปแลกกับสว่านไฟฟ้า
อ่า
พอไปถึงฮะต้องผ่านกลุ่มของผู้บาดเจ็บไง
อ่า
กลุ่มของเด็กซอยโรงเหล็กไง
ครับ
ไอ้กลุ่มนั้นก็ห้ามไม่ให้ผ่านนะและถ้าผ่านมาเนี่ยเดี๋ยวแจ้งตำรวจข้อหาบุกรุกนะเลยมีปากเสียงกันแล้วก็มีการไอ้มหาวงก็ไปตามพวกมาจนเกิดเหตุบานปลายมีการใช้เหล็กคูณชาร์ปแทงเด็กมหาวงตาย
อืม ครับ
อะไรนี่แหละแล้วก็เกิดเรื่องกันในโรงพยาบาลนี่แหละนี่ฮะ
อืม
ตำรวจก็เลยพาไอ้แฮกเนี่ยไปชี้จุดซ่อนยาบ้า10 เม็ดมันก็พาไปด้วยนะ
อืม
สุดท้ายก็เลยถูกแจ้งข้อหาเพิ่มอีก1รายฮะ1ข้อครับก็คือเรื่องครอบครองยาเสพติดฮะนี่
อืม
ส่วนรุ่นพี่อ่ะ จำได้ป่ะ
อ่า
รุ่นพี่ที่ทำท่าจะเป็นพระเอกอ่ะ
ครับ
ที่มาออกมาขอโทษอ่ะ
อืม
แม่ขอโทษแทนน้องด้วยนะที่ กระทำการไม่ดีเลยนะปรากฏว่าเจอไปอีกหนึ่งข้อหาฮะเจอบุกรุกในเวลากลางคืนนะถูกดำเนินคดีด้วยฮะไอ้รุ่นพี่คนนี้
อ่า อืม อืม
นี่ครับนี่ฮะส่วน ผู้แพทย์หญิงอ่ะคุณหมอที่ถูกต่อยนะ
ครับ อ่า
เมื่อวานนี้ครับพลอากาศโทนายแพทย์ชูพันธ์ชาญสมรนะครับผู้อำนวยการโรงพยาบาลวิภารามชัยภาการนะครับก็เปิดเผยนะครับบอกว่า ตอนนี้เนี่ย กำลังเรียกว่าเยียวยาสภาพจิตใจของแพทย์หญิงที่ถูกทำร้ายร่างกายนะครับเพราะว่า คุณหมอเนี่ย ถึงขั้นขอลาออกจากโรงพยาบาลเลยนะเพราะว่าไม่เชื่อมั่นในความปลอดภัย
อืม ครับ
แล้วก็มีความกังวลอย่างมากเกรงว่ากลุ่มวัยรุ่นเนี่ยจะกลับมาก่อเหตุอีกฮะไอ้ภาพที่มันโอ้โหเข้ามาตีกันจนห้องฉุกเฉินของโรงพยาบาลเละเป็นโจ๊กเนี่ย ยังติดตาอยู่
อืม
นี่ฮะขอลาออกเลยดีกว่าแต่ว่าทางนายแพทย์ชูพันธ์ก็บอกว่า อย่าเพิ่งขนาดนั้นเพราะว่าทางโรงพยาบาลวิภารามเนี่ยมีสาขาอยู่หลายแห่งอาจจะพูดคุยกับผู้บริหารเพื่อที่จะย้าย
ครับ
แพทย์หญิงคนนี้ไปทำงานที่อื่นเพื่อความสบายใจก่อน
อืม
นะหรือจะอย่างไรก็แล้วแต่เนี่ยก็ตามแต่ความประสงค์ของคุณหมอคนนี้ก็แล้วกันนะส่วนบุคลากรทางการแพทย์ท่านอื่นๆเนี่ย เมื่อวานนี้เนี่ยยังขอลางานอยู่นะเพราะว่ายังตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นฮะ
อืม
นี่ครับโอ้โหดูฮะ
อืม
ในส่วนของการป้องกันนะครับมาตรการการป้องกันเหตุการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นอีกในอนาคตฮะนายแพทย์ชูพันธ์ก็บอกว่า ก็อาจจะใช้มาตรการรักษาความปลอดภัยแบบเดียวกับที่ร้านทองเขาทำฮะคือตั้งเบอร์โทรศัพท์สายด่วน กด
อืม
ปุ่มเดียว
อืม
ยิงตรงไปที่โรงพักเลย
อ๋อ
คือถ้ากดปุ่มนี้ไม่ต้องพูดอะไรนะ
ครับ
ไม่ต้องไปพูดแบบว่าตอนนี้มีเหตุไม่ต้องถ้ากดหมายความว่ามีเหตุฉุกเฉินแน่นอน นึกออกไหม
อ่า
ไม่ใช่ต้องกดแล้วก็ต้องไปพูดหรือต้องโทรศัพท์ไปสุดท้ายถูกคนร้ายถ้าเป็นร้านทองก็ถูกมันยิงอีก
อืม
ถูกไหม
อ่า
วางใต้เคาน์เตอร์เลย มึงจะมาปล้นเหรอกูกดเลยปื๊ดตำรวจต้องรู้ทันทีเลยว่าเกิดปล้นร้านทอง
เออ
โรงพยาบาลก็เหมือนกันกดปุ๊บ
ตีกันในโรงพยาบาล
เกิดเหตุตีกันในโรงพยาบาลนะแม่ไอ้ห่าพวกนี้นี่
นี่สังคมต้องมาถึงขนาดนี้แล้วว่าต้องมีปุ่มเลยว่าอ่ะตีกันมีตีกันในโรงพยาบาลโอ้โห
แล้วเขาค้านประกันตัวนะไอ้พวกนี้15 คนเนี่ยเอาให้หนักนะเพราะว่าโอ้โหมันไม่ก่อเหตุแบบ
ครับ อืม
ไม่สนกฎหมายเลยอ่ะ
ศาลตัดสินเร็วด้วย
ให้เป็นที่หลับจำให้เป็นเหมือนกับให้เป็น ให้รู้ว่าถ้าก่อเหตุอย่างนี้เกิดขึ้นเนี่ยจะต้องเจออย่างนี้
เพราะคดีที่ผ่านมานี่ไม่รอลงอาญานะ
นี่ครับ ครับ
ติดคุกทันที
ครับ
อืม